ผู้ชมครับ ชินโจปล่อยตัวพี่ๆเขาครับ สนามคลองส่งน้ำครับชินโจครับ ใส่เสื้อพี่บทนาราเป็นจันครับ พี่ทอดนำหน้าเลยครับ อ้าว ทีมงานบังโรตีนครับพี่บังแอน เบอร์แปดสิบสี่ครับบังตับ พี่บังรี ครับ อาจารย์โตโต้ครับ สนุกสนานครับ ชินโจครับกรรมการครับ พี่ทอดครับ บังตัด พี่บังดี อือ มีตัดในด้วยครับ มีตัดในด้วยครับตัดในโดนไหมตัดในโดนไหมพี่บังตัดตัดในอืม พี่บังแอน แน่นอนมากครับ โอ้ ออกไปออกแข่งขันกันอย่างนี้ ทำให้รู้ศักยภาพแล้วก็พัฒนาฝีมือครับท่านผู้ชมครับ พี่ทศ สายนักกีฬาธรรมศาสตร์ครับ เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลธรรมศาสตร์ ทำงานอยู่การไฟฟ้านะครับ มีนบุรี ชินโจครับกรรมการ พี่ทศครับ พี่บังตันมาแล้ว แปดสิบสี่ พี่บังแอน เบอร์สี่หนึ่งหนึ่งไปแล้วครับ พี่บังตัน พี่ทอดมาแล้วครับ นี่ครับได้ขับอย่างนี้นะครับท่านได้ แสดงพละกำลังออกมาในการสนุกสนานในการขับขี่ครับ ชินโจครับ พี่บังรีครับก็พัฒนาขึ้นเยอะครับ อันนี้ทอดครับทอดทำศาสตร์ เอาละครับ ขับกันสี่ห้ารอบได้พอได้เหงื่อครับพี่บังตัดครับ อ่าแล้วครับ พี่บังแอนกับสี่หนึ่งหนึ่งนี่สูสีกันมากครับท่านผู้ชม เอาละครับ เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ ชินโจครับ